ทาโย ตอนขอบคุณนะซิโต้
ในยามบ่ายที่อากาศแจ่มใส ซิโต้กำลังขับรถไปรอบๆเมือง ซิโต้เป็นรถทัวร์ท่องเที่ยวที่พานักท่องเที่ยวชมรอบๆเมือง
สวัสดียามบ่ายครับ
สวัสดี
ทุกคนขึ้นมาครบแล้วนะงั้นเรากำลังจะไป ฮะ นั่นกระเป๋าใครน่ะ ต้องมีคนลืมไว้แน่เลย ขอโทษนะครับมีใครลืมกระเป๋าขึ้นรถหรือเปล่า
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเปิดประตูให้หน่อย
ฮะ
ฉันนี่ขี้ลืมจริงๆลืมกระเป๋าข้างถนนได้ยังไงเนี่ยถ้านายไม่เห็นซะก่อนฉันก็ไม่รู้ว่าฉันต้องทำยังไงต่อขอบใจนะ
ยินดีที่ได้ช่วยครับ
โอเคฉันว่าฉันควรรีบกลับขึ้นไปแล้วโอ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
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 แน่ใจว่าไม่เป็นอะไรนะครับ
ไม่เป็นไร เฮ้ย
เอาละงั้นก็ไปกันได้ และสถานีต่อไปก็คือพิพิธภัณฑ์ อ๋อ แปลกจังเลย รถไม่ควรติดขนาดนี้นี่นา
ไม่นะ รถบนถนนแทบไม่ขยับเลย
ทำไมวันนี้รถเยอะจัง ฮะ
ขอโทษนะครับขอทางให้เราหน่อย
แอด
สวัสดีซิโต้
โอ้หวัดดีซิโต้
สวัสดีรุกี้ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ยไฟจราจรที่สี่แยกทำงานผิดปกตินะ
ใช่เพราะงั้นเราเลยอยู่นี่
โอ้เข้าใจแล้ว
งั้นไว้เจอกันนะบาย
ขอโทษนะครับขอทางให้เราหน่อย
โอ้เกือบมาไม่ทันแน่ รถจะออกในอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เฮ้ยฉันละตื่นเต้นจริงๆ
เริ่มต้นวันใหม่ได้ไม่สวยเลย
ฉันก็เหมือนกัน
จะว่าไปแล้ว เส้นที่ลานี่วิ่งอยู่แถวนี้นี่นา อืมอยากรู้จังว่าเธอเป็นยังไงบ้างกับการจราจรที่ติดขนาดนี้
ซิโต้ตัดสินใจไปดูว่าลานี่เป็นยังไงบ้าง
ป้ายของเธออยู่แถวนี้นี่นา
ใกล้ถึงป้ายต่อไปแล้ว <laughs> ฮะไม่มีใครให้ฉันเข้าเลยแต่ฉันต้องรีบไปต่อ ขอโทษนะคะ
ฮะมีอะไร
ฮะ อืมฉัน ฉันต้องรีบไปที่ป้ายของฉันเพราะงั้น
ฮะ เออนี่คุณขยับไปสิ
เอ้ย
นี่หนูเมื่อกี้ว่าไงนะ
อืมไม่มีอะไร
อืม ฮะ
มั้งนะ
เฮ้ย
ลานี่ไม่รู้จะพูดกับแม็กซ์รถบรรทุกขี้หงุดหงิดยังไง
เฮ้ยทำไงดีเนี่ย
ลานี่
ฮะ ซิโต้
เธอเป็นไงบ้าง
ฉันต้องไปแล้ว แต่ฉันกำลังมีปัญหาเรื่องเปลี่ยนเลนอยู่
เธอขอทางคนอื่นได้นะ
เรื่องนั้นฉันรู้แต่
ฮะ
เออ
อ๋อ
ซิโต้ตัดสินใจพูดกับแม็กซ์ให้ลานี่
เอ้ย
ทำไมวันนี้รถติดจังเลย สวัสดีแม็กซ์ ฮะ หวัดดีซิโต้ ช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม ในช่วยลานี่ รถบัสเล็กสีเหลืองข้างๆนายเปลี่ยนเลนหน่อยได้ไหม เออเออนี่คือสิ่งที่เธอจะบอกใช่ไหม ได้อยู่แล้ว โอเค เข้ามาสิ
โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ยโล่งออกไปที่
ขอบใจมากนะ แล้วเจอกันนะแม็กซ์ ยินดีเสมอ <laughs> ไม่มีปัญหาแล้วนะ
ค่ะ ขอบคุณนะซิโต้
ไม่มีปัญหา ฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ
โอเค ขับระวังระวังนะ
ซิโต้รีบกลับไปที่พิพิธภัณฑ์ เพื่อรับนักท่องเที่ยวให้ตรงเวลา
อุ๊ย ได้เวลาพอดี
นายว่าที่นี่เป็นไง
ใช่ที่นี่น่าทึ่งมาก
ใช่ น่าทึ่งมาก
มีอะไรให้ดูเยอะเลย
รีบขึ้นรถกันเถอะ
คุณชอบพิพิธภัณฑ์ไหมครับ
ชอบมากเลยล่ะ
ในเมื่อทุกคนขึ้นรถแล้ว งั้นไปสถานีต่อไปกัน
Tayo เจ้ารถบัสเล็ก
เออฉันว่าแค่เราสามคนทำไม่ได้แน่
ไม่นะฉันต้องไปถึงสนามบินให้ตรงเวลา
เราแค่ต้องการแรงช่วยอีกนิดหนึ่ง
ไงโรกี้
เอ้าซิโต้
มีเรื่องอะไรเหรอ
ฉันพยายามจะขับผ่านเขตก่อสร้างแต่ล้อของฉันดันติดแงกนะ
ซิโต้นายช่วยพวกเราหน่อยได้ไหม
อ๋อ
ใช่
โอ้แต่ฉันกำลังทำงานอยู่
ไม่ต้องห่วงพวกเราหรอกนายควรยื่นมือเข้าไปช่วยเพื่อนเมื่อเพื่อนของนายมีปัญหาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วย
เออก็ได้งั้นรบกวนทุกคนลงจากรถก่อนจะได้ไม่เป็นอันตราย
จะทำไหว
เอาละงั้นเราลงมือกันเลยนะหนึ่งสองสามดึงได้
ออกแรงอีกนิดพวกนายทำได้อยู่แล้วอย่างนั้นแหละ
เป็นอะไรไปไหมคะ
ไทโยมันได้ผล
ทุกคนทำได้ดีมาก ขอบใจมากนะทุกคน
เออโรกี้รีบกลับไปทำงานได้แล้ว
ฮะ จริงด้วย แล้วเจอกันนะ
โอเคดูแลตัวเองด้วย
ขอบใจนะโรกี้ เราเองก็ควรไปแล้วเหมือนกัน
ได้ครับ
วันนี้ซิโต้รู้สึกดีเป็นพิเศษ เพราะเขาได้ขับรถริมแม่น้ำไปพร้อมกับนักท่องเที่ยว
ได้แล้ว
เร็วเข้า
ยิ้มนะ
โอ้
โอ้โอ้
ภาพนี้ต้องดูดีแน่เลย
เป็นเพราะซีโต้นักท่องเที่ยวเลยมีช่วงเวลาที่สุดแสนจะวิเศษ
วันนี้สนุกจังเลยนะ
ลาก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างในวันนี้
ด้วยความยินดีคุณสนุกหรือเปล่า
สนุกฉันสนุกมากเราจะไม่สนุกกับรถทัวร์ท่องเที่ยวที่ใจดีและมีน้ำใจอย่างนายได้ยังไงกัน
<laughs> ขอบคุณครับ
โอ้ฉันเองก็ควรไปแล้วเหมือนกันลาก่อน
โอ้
หลังฉันโอ้ย
คุณเป็นอะไรไหม
ไม่ต้องห่วงหรอก
ทันทีที่นักท่องเที่ยวจากไปซีโต้ก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมา
จบสักที วันนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย ฉันต้องกลับไปพักที่โรงจอดรถแล้ว พอมาคิดๆดูแล้วทาโยทำงานแถวนี้นี่นะ อืม
ฮะ งานวันนี้เสร็จเรียบร้อยได้เวลากลับโรงจอดรถแล้ว วันนี้เป็นวันที่ดีมาก
ไม่นะฝาท้ายปิดไม่สนิท
วันนี้ฉันสนุกมากเลย โอ้โอ้
เออเกือบไปแล้วเชียว
อ๋ออ๋อซิโต้
ทาโยนายต้องระวังให้มากกว่านี้นะ
เฮ้ย ฉันต้องขอโทษพวกนายจริงๆ
ผมคงเจ็บหนักถ้าไม่ได้คุณมาช่วยไว้ซิโต้ขอบคุณมากครับ
นายต้องระวังให้มากกว่านี้นะ งั้นกลับโรงจอดรถกันเถอะ
<laughs> ได้เลย
ฮะ ทาโยขับช้าๆหน่อยสิ เฮ้ย
พวกเขาควรกลับมาถึงได้แล้ว โอ้มากันโน่นแล้ว
ฉันกลับมาแล้วฮาน่า
สวัสดี
ฉันก็ด้วยสวัสดีฮาน่า
ยินดีต้อนรับกลับจ้า
ฮาน่า
ฮะ
เราก็กลับมาแล้ว
แปลกจังพวกนายกลับมาด้วยกันเหรอ
เราเจอกันระหว่างทางน่ะ
โอ้เข้าใจแล้ว
งั้นผมไปเตรียมตัวเข้านอนก่อนนะ
ได้จ้ะ ฝันดีนะไทโย
เออ
ฮะ นายเป็นอะไรไปซิโต้
ฉันแค่เหนื่อยนิดหน่อยไม่มีอะไร
จริงเหรออยากให้เช็คเครื่องให้ไหม
ไม่เป็นไรหรอก ฉันแค่ต้องพักน่ะ
เออเออ ซิโต้รู้สึกเหนื่อยล้าและก็อยากพักผ่อน
เออ วันนี้เป็นวันที่เหนื่อยจริงๆเออ ฉันควรพักได้แล้ว เหรอ พวกนาย มาทำอะไรกันที่นี่
เราแค่อยากขอบคุณคุณก่อนเข้านอนนะ
ขอบคุณนะที่ช่วยซิโต้
ใช่ฉันก็เหมือนกัน
ขอบคุณเรื่องอะไร
ตอนเราลำบากคุณมาช่วยเราเสมอ
วันนี้คุณทำดีมาก
ใช่แล้ว
โอ้จิ๊บจอยน่ะฉันแค่ทำงานของฉันพวกนายรู้ไหมพวกนายก็ทำดีเหมือนกัน เอาละเจ้ารถบัสเล็กดึกมากแล้วพวกนายควรนอนได้แล้ว
ได้เลย ฝันดีนะซิโต้
ฝันดีนะซิโต้
ฝันดีนะซิโต้ และพรุ่งนี้พวกเราจะพึ่งคุณอีก
ฮะ เออพรุ่งนี้เหรอเออ <laughs> เอออ๋อ พรุ่งนี้ หวังว่าพรุ่งนี้จะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะ
ซิโต้มักไปช่วยเหล่ารถบัสเล็กเสมอไม่ว่าเขาจะเหนื่อยล้าแค่ไหนขอบคุณนะซิโต้
เออ